อ่าสวัสดีกันด้วยครับวันวันนี้ก็อยู่กับช่อง Orga Rising Gamer กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม add-on นี้มีชื่อว่า Bike Add-On นะครับผมค่าแปลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมอ่าสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผม โอเคอ่าโอเคแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมส่วนลิงก์ add-on ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมถ้าใครสนใจดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดกันได้อ่าหลังจากที่ทุกคนนั้นดาวน์โหลด
ได้เลยนะครับ
add-on เสร็จแล้วทำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็เข้าไปที่หมวดหมู่ไข่ได้เลยนะครับผมแล้วก็เสกไข่ออกมาได้เลยครับผม ส่วนรูปหน้าหน้าตาไข่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมอ่าถามว่าเราเอาไข่ออกมาแล้วเราก็จะทำอะไรครับผมเราก็จะ spawn มันครับผม อ่าโอเคครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมรถอ่ามอเตอร์ไซค์ครับผม ถ้าถามว่ามีสีอื่นไหมครับผมผมตอบตรงนี้เลยครับผมว่าไม่ครับผมยังไม่มีสีอื่นครับผมก็มีสีเดียวครับผมก็ทำใจไว้ก่อนเลยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็ถามว่าอันนี้มันทำอะไรได้บ้างครับผม ก็เช่นเคยครับผม แล้วมันทำอะไรได้บ้างล่ะก็ขี่ไง ขี่แล้วทำไงต่อครับผมก็ขับสิครับผมนี่ครับผมก็จะเป็น ประมาณนี้เลยครับผม โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเปิดอีกมุมมองหนึ่งให้ให้ทุกคนเลยอีกมุมมองหนึ่งเลยครับผมก็อาจจะอ๋อเมื่อกี้ผมเผลอลั่นครับผมแป๊บนึง
ก็คือเลยนะครับผม
อ่ะ เผลอลั่นกดออกครับผมอ่ารถคันนี้มันจะกระโดดไม่ได้ครับผมผมผมตอกไว้ตรงนี้เลยกระโดดไม่ได้ครับผมอ่ะถ้าไม่เชื่อผมกระโดดให้ดูปุ๊บนี่มันก็จะออกจากรถครับผม อ่ามันก็จะออกจากรถแบบนี้เลยครับผม อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม อ่าก็ถามว่ารถมีเลือดด้วยเหรอก็ก็มีครับผมก็คนทำ add-on นี่ก็ ก็เขาก็จะทำแบบแบบนี้ออกมาเลยครับผมก็ส่วนใหญ่ครับผมก็ก็เกือบจะเป็นเกือบทุก add-on แหละครับผม อ่าตอนนี้ก็คือรถก็จะมีช่องเก็บของให้เราครับผม แบบแบบว่าเรากับว่ามีมีที่เก็บของส่วนตัวด้วยนะครับผม แบบว่าเหมือนกับลาเลยครับผมก็ถือว่าดีอยู่นะครับผม ช่องเก็บของก็ก็เท่ากับกล่องเก็บของธรรมดาในใน Minecraft นั่นแหละก็ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นะครับผมก็ก็ก็จะมีประมาณเพียงแค่นี้ครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมอ่าสำหรับคลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ